สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เจเจ จะมาซื้ออาหารให้เฮง โอ้เสียงนกเยอะมาก จะมาดูของกินของเฮง อาหารโปรดของเฮง แล้วก็ซื้อขนมให้เฮงด้วย ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ร้านที่เรารับเฮงมานะคะ ซื้อเฮงมา
ซอยอะไรไม่รู้
ค่ะ เราอยู่ที่จตุจักร โซนดีนะคะ ซอยสิบโซนดี ตามพ่อพี่ไป
เดี๋ยวไปมาร้องห่มร้องไห้
ได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียงนกและได้ยินเสียงนกและ
เนี่ยครับ ขวามือครับตรงเนี้ย แล้วมองขวามือครับ
นี่ค่ะ ร้านนี้ค่ะ ที่เรามาซื้อเพลง ร้านปลาไดเบิร์ด ไปไหนดีกว่า ไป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 
โอ้ยหนักกว่าเฮงเยอะ
พอบีนอกใจเองแล้วค่ะ
หนักกว่าเฮงเยอะเลยหนักกว่าเฮงเยอะเลย
นอกใจเองแล้ว
โอ
โอ้้
ยโอ้ยกัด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 
ย เนื้อหวานใช่ไหม
เมื่อผมบอกไม่กัด
วางวางลงไปวางลงไป
โอ้ยเจ็บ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 ไปไปเลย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 ไม่ไปด้วยไปเลย
ไม่รักแล้ว
โอ้จมเกี้ยว
เออดูปากก็อยากจะเฮงเยอะเลย โอ้นกเต็มเลย นี่มีเกรย์ด้วย เอ๊ลูก ว่าไงคะ
โอ้ย
มีนกสั้นคอนวม
ดูดูนี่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 
ทั้งแก๊งเลย
นี่กันใหญ่เลย นี่กันใหญ่เลย
เอ๊ะเอ๊ะว่ายังไงจ๊ะลูก จ้าอี แกงเกแกงเก น่ารัก
อีบ้า
อีบ้ากัน นิดเดียวโอ้ยเบาๆเบาๆเนอะลูกเนอะ
เออดีแล้วล่ะ
ไม่เจ็บ
ถ้ามันมันมันแรงนี่ขาดแล้ว
ออกไปดูอาหาร เมื่อกี้เออพาใครไปดูขนมไปดูขนม นี่ครับ อันนี้ค่ะ ขนมเฮง ต้องซื้อไปให้มันลอง แล้วก็ขนมน้องฮักน้องฮุก ต้องเป็นไซส์เล็ก เสร็จ ตอนนี้อยู่หน้าร้าน บี อาร์ Fin นะคะ นี่คือของโปรดของน้องฮัก มิเลสเปซแดง มา
เข้าไปข้างใน โอ้ครับ
ไปดูอาหารเฮง วิห่อใหญ่มาแล้ว เนี่ยอันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ ห่อนี้ได้ห่อใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ แล้วก็เอาของน้องฮักห่อเล็ก นะครับเรียบร้อย อ่าค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่เราซื้อมาในวันนี้ ก็จะมี ขนม ของน้องฮักน้องฮุก กับ ขนมของเฮง ซื้อมาจากร้านพาราไดเบิร์ดนะ แล้วก็พี่น้อยเจ้าของร้านเขาก็เลยให้ผลไม้อัดเม็ดมาให้เฮงลองชิมดู ขอบคุณพี่น้อยมากๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอาหารของน้องฮัก น้องฮักน้องฮุก อันนี้เป็นอาหารก็คือ อันนี้เป็นอาหารเป็นถุง ให้กินมาแต่แรกเลยกับมิลเลตสเปรดแดง ก็ห้อยไว้ประจำที่กรงขาดไม่ได้ อันนี้ขาดไม่ได้เลย ค่ะแต่อันนี้ก็เป็นอาหารเฮง ยี่ห้อนี้ก็จะกิน ตั้งแต่ เริ่มหัดกินเป็นอะ เริ่มหัดแทะก็ให้กินยี่ห้อนี้มาตลอด ส่วนตัวนี้จะซื้อมาผสมอะค่ะ เป็น parrot เอ จะมาลองผสมกับ ตัวห่อใหญ่นี้ดู เขาบอกว่าอันนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่มันราคาถูกกว่าเยอะเลยอะ อันนี้เอามาจากร้าน บี อาร์ Fin นะคะ
เนี่ยขนมเฮงนะครับ ไว้คราวหน้า จะมารีวิว ตอนที่เฮงกิน ให้ดูแล้วกัน
มันเป็นธัญพืชเป็น
อ่า เป็นเหมือน
สติ๊กสติ๊กเป็นแท่งค่ะ
คล้ายๆป๊อกกี้
อาจารย์
ป๊อกกี้นก
รุ่นใหญ่
อ่า ก็จะเห็นข้างในเป็นอย่างเงี้ย
อ่า มันเหมือนแอทแท่งเนอะเป็นเป็น
เหมือนป๊อกกี้อ่ะเนี่ยเนี่ยเป็นแท่งๆอย่างเงี้ย
สติ๊ก ใช่
จับขาได้ จับขาได้แล้ว ไม่ให้เหรอ
นี่แหละ เออ
พอแล้ว แน่นไปแล้ว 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 แน่นไปแล้ว
จับขาไง จับขาไง
จับขาหน่อย
อืม
จับขาหน่อย
<laughs>
พอแล้ว นอน
นอนไปเลย
ไม่กัดแรงเจ็บ เจ็บ
ไม่กัดแรงจะให้กินหนม
เต็มมือแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ย จุ๊บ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 หน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บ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 
หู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 
จะมากัดแว่นนะดิ
ตาจะบอด
เบาๆอ่ะจุ๊บจุ๊บหน่อยอ่ะจุ๊บจุ๊บหน่อย
อันตรายเด้อ ไม่มีแว่นอันตรายเลยเขาเบ้าเลย
อ่ะจุ๊บจุ๊บ
โคตรโหด
ไปพอแล้ว
โอ้โห
อ่ะลง